Hello. Good morning, student. How are you today? สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านนะคะ และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลย วันนี้ก็มาพบกับ Teacher แหวนอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะ Teacher แหวนก็จะพาเด็กมาเรียนภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ นั่นก็คือการเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษค่ะเด็กๆ ในหมวดของรูปร่าง รูปทรงนั่นเองค่ะ หรือ shape shape รูปร่าง รูปทรงนั่นเองค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมนะคะ ฝึกพูดตาม Teacher แหวนกันด้วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะเด็กๆ รูปร่าง รูปทรงนั่นเองค่ะ เรามาดูกันเลย รูปอะไรนะ เด็กๆต้องสังเกตนะคะ นั่นก็คือ circle circle วงกลมนั่นเองค่ะเด็กๆ เอ๊ะ เรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างคะที่มีลักษณะคล้ายกับวงกลมนั่นเอง นี่เลยส้มกันเองค่ะเด็กๆ แล้วก็มีแตงโมค่ะที่เป็นวงกลม แล้วก็ยังมีลูกบาสนั่นเองค่ะ เรามาดูรูปร่างรูปทรงต่อมากันเลย เอ๊ะ แบบนี้จะเป็นรูปอะไรนะ นั่นก็คือสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองค่ะ square square สี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองค่ะ เรามาดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างที่คล้ายกับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสค่ะ นี่เลยค่ะ นั่นก็คือรูปภาพนั่นเอง กล่องของขวัญค่ะ แล้วก็จะเป็นนี่เลย ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือนาฬิกานั่นเอง เรามาดูรูปร่างรูปทรงต่อมากันเลย อะไรคะเด็กๆ รูปอะไรคะ นั่นก็คืออะไรเอ่ย ใช่แล้ว นั่นก็คือ rectangle rectangle สี่เหลี่ยมผืนผ้านั่นเองค่ะ เรามาดูกันเลย ว่ามีอะไรกันบ้างที่มีลักษณะคล้ายกับสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ เรามาดูรูปแรกเลย นั่นก็คือซองจดหมายนั่นเองค่ะเด็กๆ แล้วก็จะเป็นหนังสือค่ะ นอกจากหนังสือแล้วก็ยังจะมีโทรศัพท์นั่นเองถูกต้องค่ะ เรามาดูรูปร่างรูปทรงต่อมากันเลย รูปอะไรนะ แบบนี้เป็นรูปอะไรคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือ triangle triangle สามเหลี่ยมนั่นเองค่ะเด็กๆ เรามาดูกันเลยว่ามีอะไรกันบ้างที่มีลักษณะคล้ายกับสามเหลี่ยมค่ะ นี่เลยป้ายเครื่องหมายตกใจค่ะ รูปของภูเขาค่ะ แล้วก็จะเป็นหมวกวันปีใหม่นั่นเองค่ะ หมวกปาร์ตี้นั่นเอง ต่อมาเลย รูปอะไรคะเด็กๆ นั่นก็คือถูกต้องค่ะ oval oval วงรีนั่นเองค่ะเด็กๆ เรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างที่มีลักษณะคล้ายกับวงรีค่ะ รูปไข่นั่นเองถูกต้องค่ะ ก็จะมีรูปของลูกรักบี้ค่ะ ถูกต้องค่ะเด็กๆ นอกจากนั้นก็จะมีรูปของกระจกนั่นเองค่ะ เป็นยังไง กันบ้างคะเด็กๆ กับการเรียนรู้คำศัพท์ภาษาอังกฤษกับ Teacher แหวนในวันนี้ สนุกกันไหมเอ่ย อย่าลืมนะคะ กลับไปทบทวนคำศัพท์ภาษาอังกฤษ shape shape หรือรูปร่างรูปทรงกันด้วยนะคะเด็กๆ อยู่ที่บ้านก็อย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนที่คุณครูให้ไปด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยต้องเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ด้วยค่ะเด็กๆ แล้วพบกับ Teacher แหวนได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ Goodbye, see you again tomorrow.